คือเราก็มีการทำงานตลอดเวลานะครับในคดีน้องแตงโมนะก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนให้ทราบนะว่า ผมไม่ได้หยุดนิ่งนะ วันนี้เราก็คือพวกปิดทองหลังพระ ก็ทำงานกันทั้งวันทั้งคืนนะครับนะไม่ใช่ทำ ไม่ใช่อยู่กันเฉยๆไม่ใช่ออกมาพูดแล้วก็ เอาเอาแสงหรือพูดเอามันแต่เราพูดเนี่ย เรามีการทำงานร่วมกันนะครับโดยทั้งทีมงานเราทั้งทีมตำรวจทั้งทีมทุกอย่างเพื่อต้องการเร่งกันคลี่คลายคดีของน้องแตงโมอ่าเรามาพูดกันต่อ นะหลังจากที่มีการไปวางแผนที่ปั๊มเชลเนี่ย ปอนี่แหละครับนะเป็นคนสั่งให้ทุกคน ลบข้อมูลนะครับลบข้อมูล นะ ลบข้อมูลทุกอย่าง ที่เกี่ยวข้องกับน้องแตงโมนะแต่ที่ปั๊มเชลนะครับฟังให้ดีนะที่ปั๊มเชลปอนี่แหละเป็นคนนะสั่งให้ทุกคนลบข้อมูลที่ปั๊มเชล หลังจากที่มีการลบแล้วเนี่ย ก็มีการปรึกษาพวกทนายพวกอะไรต่างๆเนี่ย ก็ให้ทุกคนแยกย้ายกันไป แยกย้ายกันไปโดยที่ไม่แยแสน้องแตงโมที่ลอยอยู่ในน้ำเลยที่จมอยู่ในน้ำเลย นะครับไม่มีการแยแส หรือ คิดว่าตัวเองเนี่ย จริงๆแล้วโดยสามัญสำนึกเนี่ย ทั้งทั้งห้าคนเนี่ย มันต้องคอยอยู่ที่ท่าเรือ คอยอยู่ที่โป๊ะเรือที่มีเหตุการที่มีการตกน้ำ นะแต่ด้วยเพราะความกลัวหรือเรื่องอะไรเขาที่เป็นข้ออ้างกันแล้วแต่ว่าความกลัวเมียความกลัว ความผิดนู่นนี่นั่นเนื่องจากตัวเองเมานะ จริงๆมันมันเรื่องของเรื่องคือคุณไม่มีจิตวิญญาณของความเป็น เป็นมนุษย์อ่ะเอาพวกนะเป็นมนุษย์ในลักษณะของ คุณธรรมอ่ะในการที่จะอยู่ช่วยเหลือน้องแตงโมร่วมกับหน่วยกู้ภัยร่วมกับคนอื่นๆในการชี้เป้าในการชี้จุดที่มีการตกจริงอะไรเงี้ยนะครับซึ่ง ตรงนั้นน่ะด้วยความที่เมาอ่ะพูดตรงด้วยความเมาแล้วก็ทุกคนก็กลัวมีความผิดนะครับนะก็ ทุกคนก็แยกย้ายกัน นะครับ กลับบ้านก็คือผู้ภาษาแบบกฎหมายก็คือ หลบหนีไปพักก่อน ตามคำแนะนำของพวกทนายบ้างทนายบ้างตำรวจบ้างบางคนนะเอาละทีนี้หลังจากที่มีการ นะหายไป เกือบสองวันนะหายไปวันสองวันนะ ในระหว่างที่หายไปเนี่ยนะ ปอเนี่ยนะ ปอเนี่ยนะ ก็มีการไปติดต่อทนายความสองชุด ชุดแรกเนี่ยนะครับไปตอนเช้านะ ไปที่สุขุมวิท ไปพบกับทนายความชุดหนึ่งชุดแรกก่อน นะซึ่งชุดแรกเนี่ยก็มีการแนะนำมีอะไรเนี่ย แล้วก็ปอเนี่ยได้บอกว่า เย็นเนี้ยตอนเย็นของของวันเดียวกันเนี้ยที่มีการไปพบทนายความชุดแรกที่สุขุมวิทเนี่ย นะ ก็มีการนัดทนายคนดังคนหนึ่ง ที่กำลังออกมา พ่น นะอยู่ตอนเนี้ยผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะพ่อนอยู่ตอนเนี้ย บอกกันว่าทนายชุดแรกเนี่ย ก็ไม่พอใจที่มีการไปติดต่อทนายความอีกคนหนึ่งนะครับที่มีการปอก็มีการเป็นนัดนะทนายความ นะ คนนี้นะครับที่ นนทบุรีที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในนนทบุรีผมไม่ต้องเอ่ยชื่อร้านอาหารนะครับเขามีภาพอยู่แล้วนะ พวกเราทำงานมีภาพอยู่แล้ว ก็ มีการถอนชุดแรกออกไปนะครับชุดที่ไปคุยกันที่สุขุมวิท แล้วก็มาคุยชุดหนึ่งที่นนทบุรีนะ ซึ่ง หลังจากที่มีการพูดคุยกันแล้วเนี่ย ปอก็รับไม่ได้ในสิ่งที่มีการ ให้คำแนะนำ ก็ไม่จ้าง เอาว่าไม่จ้างนะครับไม่จ้างทั้งสองชุดนะ นะไม่จ้างทั้งสองชุด ทำไงล่ะครับ ทุกอย่างคือ ทำพยานหลักฐานเท็จแล้ว สั่งให้โกหกแล้ว ทิ้งแตงโม จมน้ำแล้ว ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว เพราะทุกอย่างมันมันมันโกหกไปแล้ว นะครับโกหกไปแล้ว เมื่อโกหกไปแล้วเนี่ย จะทำยังไงก็ไปปรึกษาอีก ปรึกษาคนนั้นปรึกษาคนนี้ นะ ต้องอย่าลืมว่าปอเนี่ยเป็นลูกของนายพลลูกเขยนายพลตำรวจ นะครับเป็นลูกของนายพลตำรวจนะ แล้วก็ ในกลุ่มเนี้ยก็มีลูกของตำรวจอีกคนหนึ่งเหมือนกันมีลูกของตำรวจอีกคนหนึ่ง ทุกคนก็นั่งคิดไปคิดมานะ ก็ทางตำรวจเนี่ย นะครับหลังจากเกิดเหตุยืนยันแล้วว่าเป็นศพของน้องแตงโมเจอแล้ว สี่แปดชั่วโมง ก็คือสองวันนะครับ พวกนี้เนี่ยแอลกอฮอล์มันก็ สามารถทำให้เจือจางได้แล้วก็ไม่สามารถตรวจพบได้แล้ว ก็ ตำรวจเนี่ย ก็ส่งไปตรวจเลือด ตรวจเลือดเพื่อหาอะไร หาหาแอลกอฮอล์ว่ามีปริมาณ กี่มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ไปหาว่ามีสาร ยาเสพติดหรือไม่ในเรือที่มีการจัดปาร์ตี้กันนะ อันเนี้ย ผมเล่าให้ฟังตรงนี้ก่อนนะว่า เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยบนเรือเนี่ย เหตุการณ์นะ มีเพียงเท่านี้นะ แล้วก็หลังจากที่ขึ้นบนเรือมาแล้ว ก็มาวางแผนกันโกหก นะกระติกเนี่ยนะครับซึ่ง เมื่อรู้แล้วว่าแตงโมตกน้ำ แทนที่จะ รักษาผลประโยชน์ให้กับ ในฐานะที่เป็นผู้จัดการนะของแตงโม กระติก กับเกรงกลัวปอ นะ โดยยอมปกปิดข้อมูล โดยยอมปกปิดข้อมูล นะครับเพื่อ ให้แตงโมเนี่ยนะครับ เสียชีวิตอย่าง โดดเดี่ยวเดียวดาย เพราะถือว่าไหนๆก็ตายไปแล้ว ไหนๆคนก็ตายไปแล้ว นะ เอาคนอยู่ให้รอดก่อน เพราะทุกคนก็กลัวคดี นะ นะครับ แซนเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นผู้หญิงแล้วนะครับมีการอ่านะมีการ เปลี่ยนจากผู้ชายแต่ว่าชื่อนี่ยังเป็นชื่อผู้ชาย แต่มีการเขาเรียกอะไรแปลงเพศเรียบร้อยนะมาเป็น หลายปีแล้วนะครับก็ นอนกับน้องแตงโมมาหลายปีแล้วนะนอนหมายถึงว่าเป็นเพื่อนกันนะอยู่คอนโดเดียวกันอะไรเงี้ย นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ มันถึงเป็นที่มาของ ของการ ที่ทำให้คดีเนี้ย เกิดข้อพิรุธ ข้อสงสัยมากมาย ในสายตาของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ไม่ว่าใครก็ตามไม่เชื่อนะครับไม่มีความเชื่อเลยว่าเหตุการณ์ที่ น้องแตงโมจะไปปัสสาวะอยู่ท้ายเรืออะไรต่างๆเหล่านี้จึงเป็นที่มาของของความเคลือบแคลงใจของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ผมเอง ก็ได้มีการติดตามคดีนี้มาตั้งแต่ต้นนะครับติดตามคดีนี้มาตั้งแต่ต้นนะ ก็อยากจะบอกเลยว่าการที่ตำรวจทำงานในคดีนี้ นะอันนี้ผมยังไม่พูดต่อนะเอาเรื่องตำรวจก่อน การที่ตำรวจเนี่ยมาทำคดีนี้นะ ผมพูดเองพูดง่ายๆเลยว่าการรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ย ค่อนข้างที่จะไม่เป็นหนึ่งเป็นเดียวไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ในการทำงาน นะ ต่างคนต่างทำงานสืบสวนไปทางสอบสวนไปทางพิสูจน์หลักฐานไปทาง มันถึงทำให้คดีเนี่ยเกิดความล่าช้าเกิดความ เกิดความสงสัยนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมได้มีการ พูดคุยแล้วก็ได้มีการ ตำหนิเอางี้ว่าตำหนิตำรวจนะครับในเรื่องนี้อยู่หลายประเด็น ประเด็นแรกคือการรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ย นะครับ ตำรวจทำคดีนี้ในการรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยผมถือว่า ไม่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 เป็นที่พอใจของผมอะในส่วนตัวนะ เช่น การที่เอาเรือที่ไม่ใช่เรือที่เกิดเหตุ ไปจำลองเหตุการณ์จริง นะครับ อันนี้พูดประเด็นเลยนะที่ผมที่ผมตำหนิเลยคือหนึ่ง ไม่ใช่เอาเรือที่เกิดเหตุ นะครับเอาไปจำลองเหตุการณ์จริง นะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ นอกจากไม่เอาเรือที่เกิดเหตุไปจำลองที่เหตุการณ์จริงแล้วยังมีการแยกเอาคนนั้นคนนี้เนี่ยไปขึ้นเรือเรือที่ไม่ใช่เป็นเรือที่เกิดเหตุเนี่ยยกเว้นโรเบิร์ตคนเดียวที่ได้ขึ้นเรือจริงแต่ก็ใบพัดก็ไม่ใช่ใบพัดที่เกิดจากเรือจริงอีก อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ผมตำหนิ นะครับการทำงานของตำรวจ ชุดของนนทบุรีนะที่มีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาก็แล้วแต่เป็นสิ่งที่ผม ตำหนิเลยว่าการรวบรวมพยานหลักฐานแบบนี้เป็นการเปิดช่องว่าง ให้ปอเนี่ยกับพวกเนี่ยสามารถหลุดพ้นคดีได้อันนี้ผมตำหนิ เป็นช่องช่องว่างของกฎหมายอันนี้บอกได้เลย นะครับ สิ่งที่สองก็คือว่า ในการที่ไปตรวจ ปัสสาวะ ตรวจเลือดเนี่ยนะครับ นะ ทำเนี่ย ก็ไม่ได้ทำตั้งแต่ตอนแรกมาทำอีกวันหนึ่ง ซึ่งก็ ไม่ถือว่าการเก็บหลักฐานอันนี้ดีดีพอที่เราที่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นมากกว่านี้ สาม นะครับ การทำไทม์ไลน์เนี่ย ผมยกตัวอย่างคดีลาลาเบลเนี่ย เราทำไทม์ไลน์จนกระทั่งศาลเชื่อแล้วนะ ว่า มีการ ทำผิดจริงจนกระทั่งศาลลงโทษได้ คดีนี้เหมือนกัน ถ้าเราทำให้มันมีการไล่ไทม์ไลน์มาตั้งแต่ต้น นะครับ มันก็จะเห็นความ อะไรที่เป็นพิรุธเป็นข้อข้อเท็จเนี่ยนะครับมากเช่น อย่างแรกคือ